เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนหอนาฬิกานะเพื่อนๆเขามีลิฟต์แล้วก็มีมีลิฟต์ขึ้นไปอยู่แหละแต่ว่าเราเลือกเดินไปไปเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน ถึงแล้วนาฬิกาใหญ่เพื่อนๆประจำเมืองกราสเป็นเหมือนเออเป็นแลนด์มาร์คของเมืองกลาสเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศวิวร,รอบๆเมืองเพราะตรงนี้เป็นจุดที่ชมวิวได้สูงสุดนะเพื่อนๆไป <c oughs> ไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปถ่ายวิวรอบๆเมืองหุมสูงให้ดูวันนี้แดดแรงมากๆเลยอ่ะดีเนะเอาหมวกมา เพื่อนๆเ,เห็นอันนั้นไหมเดี๋ยวเราจะลงไปตรงนั้นนะแล้วก็ตรงนั้นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กเดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟอันนี้เป็นบรรยากาศมุมสูงเห็นรอบเมืองเป็นวิว360องศานะเพื่อนๆแต่ว่าเรายืนอยู่ฝั่งเดียว ระค้างใหญ่ดังแล้ว 12นาฬิกาตรงพอดีเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นอันนี้จะเป็นสถานีรถรางนะเพื่อนๆถ้าใครไม่ได้เดินบันไดขึ้นมาเขาก็จะมีรถรางขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นมาก็จะมาเจอร้านอาหารเลยบรรยากาศดีมากเที่ยงละคนเลยเยอะไปเดียเราไปกันต่อเดี๋ยวเราจะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์กันเพื่อนๆ่าเสียหาย5ยูโรโอเค ในตัวมาแล้วนี่ไป Wehrmachtsangehörigen, Kriegsgefangenen sowie Zwangsarbeiterinnen und Zwangsarbeitern verrichtet. Der erste Bauabschnitt umfasste den Südbereich Schlossbergplatz-Sackstraße, von dem aus der Hauptstollen, der Bereich Nordwest mit Zugängen am Kaiser Franz Josef kai und der Wittenburg-Gasse wurde mit 350 Metern das längste Stollennetz. So entstanden auf allen Seiten des Berges Eingänge in das Stollensystem. Die Stollen waren für 40.000 Menschen angelegt, wobei weit mehr darin Schutz suchten. Teile der Luftschutzanlage werden heute kulturell genutzt, beispielsweise als Grottenbahn oder als Veranstaltungshalle Dom im Berg. Öffnung des Grazmuseums Schlossberg in der Stall- oder Kanonenbastei vorerst ihren Höhepunkt.

เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบฝากเพื่อนๆเชวยกดไลค์กดซับสไคร b ์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะวันนี้เราไปแล้วนะ